จ้าเอ๋
จะเอาพัดลมไปซ่อมที่ไหนอะจ๊ะ
เอานี่เจมิ่งเหรอเนี่ย
ไม่ได้ไปซ่อม
ฮะ
เจมิ่งเหรอ
เจมิ่งไหน
ซ่อมพัดลม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แก้มไม่แดง
ดาวเรือง
ฉันเตรียมพร้อมแล้วพี่
โอ้ย
ในเมื่อพี่จะกลับบ้านฉันเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็พร้อมด้วยพัดลมไปด้วยจ้ะ
นี่ เป็นถึงนางงามมิสแกรนด์ทำไมพัดลมเก่าจังวะ
นี่จะพูดไป
ครับ
นางงามมิสแกรนด์
ครับ
ฮะ
ว่าพัดลมเก่าแล้ว
ครับ
ไปดูพัดลมพระเอก
นี่
อ๋อหนักไปอีกเหรอ
เก่ากัน
มีอยู่สองใบพัดเองอะของพระเอกอะ
ประหยัดไงเขาประหยัด
นี่อะไรเนี่ย
แต่พี่อังสุมา
คนเข้าคนของจะไปไหนนี่ฮะ
ฉันก็จะไปกับพี่ไงจ๊ะ
จะไปกับพี่หมายความว่ายังไง
เอ้าก็หมายความว่าก็ก็ฉันบอกตรงๆเลยนะว่าฉันดาวเรืองอ่ะชอบพี่จ้ะ
ดาวเรือง
ฉันแอบรักพี่มานานแล้วด้วย
ดาวเรืองแอบรักพี่
ใช่
แล้วก็ขนข้าวขนของมาแบบนี้หมายความว่าดาวเรือง
เออ จะไปอยู่ด้วยจ้ะ
จะหนีตามพี่ไปงั้นเหรอ
ไปด้วย
ดาวเรืองพูดอะไรแบบนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะเนี่ยใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้รักกันสักทีล่ะ
อืมพูดไปเรื่อยเปื่อยอยู่ดาวเรือง
ทำไมอ่ะ
ถ้าวาเลนไทน์ก็ต้องร้องเพลงนี้นั่นแหละ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรอ่ะ
Happy birthday to you
เออ
คนคนจะไปฟังที่ไหนเอาวาเลนไทน์ก็เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม
เดือนนี้
ใช่
กุมก็หมายความว่ากุมมือกันไป
เออ
อ๋อ
พาก็หมายถึงว่าพากันไปโรงแรม
เหรอ
เออ
พันก็หมายถึงไปผสมพันธุ์
โอ้โห
โอ้ย
แก
รวม
ไม่ใช่
นี่ทะลึ่ง
รวมกันแล้วกุมภาพันธ์ก็จูงมือพาไปโรงแรมผสมพันธุ์กัน
แค่เราแค่เรา
ทะลึ่ง
ยังไง
สองคน happy ก็พอ
happy
ใช่
เห็นแก่ตัวไม่เผื่อเราเลย
โอ้แฮป แฮปนี่นะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
hap นี่แปลว่าความสุข
อุ้ย ท่านแน่มีแปลด้วย
เออ
ผมผมเรียนอังกฤษมาผมเก่งอังกฤษ
เออ
hap นี่แปลว่าความสุข
จ้ะ ความสุข
อืม
ปี้นี่คือปี้ทับศัพท์ภาษาไทยโดยตรง
พี่เด็ก
รวมกันแล้วคือปี้มีความสุข
แหมพี่ก็ช่างหยอก
แกนี่ทะลึ่งนะเนี่ยแต่แอน
นี่ดาวเรือง
จ๋า
ดาวเรืองพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
ก็ฉันก็พูดจริงไง
พูดจริงเหรอ
พูดจริงไง
นี่ดาวเรืองจะมาพูดแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ ชอบนะ
อะไร
แต่ชอบพี่อ่ะ
ดาวเรืองจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะก็ดาวเรืองอะรักพี่อ่ะ
ดาวเรือง อะไรนะ
ดาวเรืองรักพี่ไง
มาพูดแบบนี้ไม่ได้ดาวเรือง
ทำไมอ่ะ
เพราะดาวเรืองนี่เป็นเสมือนกับน้องสาวของพี่
อืม
ทำไม
ดาวเรืองเป็นลูกของพระครูมั่น
ทำไมฉันรักไม่ได้หรอ
จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ดาวเรืองเดือดเคลิ้ม
ทำไมอ่ะ
ดาวเรืองจะมายุ่งกับพี่นะ นี่ฟังให้ดีดาวเรือง ดาวเรืองเป็นลูกสาวของพระครูมั่น แทนที่จะทำตัวให้ทุกคนเคารพ ดาวเรืองรู้ไหม ว่าดาวเรืองอะไรจะทำให้พระครูมั่นต้องอับอาย ที่รู้ว่าลูกสาวของตัวเองจะต้องหนีตามผู้ชายไป
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะทำไมอ่ะ เราก็รู้สึกรักกันนี่เราก็ชอบกันฉันดูจากสายตาพี่ก็รู้อ่ะ พี่บอกบอกฉันมาสิสายตามันฟ้องเอา
ดาวเรืองอย่ามาพูดแบบนี้ พี่รักดาวเรืองเปรียบเสมือนกับน้องสาวเท่านั้น แต่ดาวเรืองอย่ามาคิดกับพี่แบบนี้รู้ไหม
พี่
รู้ไหมว่ารู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น พี่เป็นลูกศิษย์ของพระครูมั่นพี่ไม่ใช่คนกินบนเรือนขี้รบนหลังคาแล้วนะ ดาวเรือง
เพียงสมา
จำไว้นะ
แต่ฉันรักพี่นะ
โตจนป่านนี้แล้วจะทำอะไรคิดให้ดี และอย่าคิดแบบนี้กับพี่อีกถ้าเจ้ายังฝืนคิดกับพี่แบบนี้อีก พี่จะไม่กลับมาให้เจ้าเห็นหน้าอีกอย่ามายุ่งกับพี่นะ
เพียงสมา
คำพูดของอังสุมาสร้างความเสียใจให้กับดาวเรืองเป็นยิ่งนักความรักที่มีมากมายต่ออังสุมา ชมกันต่อไปครับ เรื่องรักเรื่องแค้น
เลยเก็บทั้งหมดทั้งมวลเลย ก็ รู้ อยู่แล้วว่าพี่ ไม่รักแต่ใจก็ หัก หันเห ความรักหักไว้ หัวใจใครแขวน รักไม่ โอเค สุดเหงา รักมีประเด็น เป็นไปไม่ได้ เธอคงจะไม่ รักเรา
รักคนที่เขารักเราดีกว่าดาวเรือง